ขอต้อนรับกลับสู่รายการ Rock U นะคะ ฝ้าย Over Me อาร์ ไนน์ Supersub ค่ะ วันนี้จะมาสอนเพลง Beverly Hills ของ Weezer นะคะ เพลงนี้อยู่ในคีย์ F major ตัวแรกก็ F B flat แล้วก็ C E ค่ะ มีแค่สี่ตัว F B flat C นะคะ ก็คือท่อน intro แล้วก็ท่อน verse เนี่ยจะเป็นอย่างละครึ่งห้องนะคะ ก็จะเป็น F แล้วก็ B flat แล้วจบด้วย C ก่อนแล้วก็ส่งเข้า E E ท่อนฮุกก็จะเป็น ก็คือจากที่มันเป็นสลับกันสองกันนี้ใช่ไหมคะ ก็กลายเป็น F B C B flat F B flat C แล้วก็ส่งด้วย E เล่นรวมกันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เข้า verse เข้าฮุก Beverly Hills ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับเพลงนี้ รายการ Rock U ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ